มา มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐานอยู่ซ้อนวอน ปวงข้า พระนมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้เพื่อสุขีจงปราณ
รอก่อนเด้อ รอก่อนจั่งเดินเด้อ
ีพวกข้า
รอพระเดชพระคุณเอาผ้า ผ้ามารับก่อนเด้อ
เพิ่นบ่เอาพานมาตั้งครอบใส่นี่
มันกำลังไปหาพานอยู่
พานเป่าหั่นนะ
แยกหน้ามานำพี่จักหน่อยแหน่เด้อ กำลังพานกำลังมาครับ
เดี๋ยวมันจัดเอาใหม่สิเบิดบ่จัก
<laughs> พานกำลังมาครับ
เออเอาเปลี่ยนมาโลดนะ
ป๊าด คนจั่งใดคือหลายแท้เนี่ย
สุดท้ายจังสาธุซะเนาะ
ไอ้พอ ดำเนินการเองเลยมั้ง ท่านใบสี
ครับญาติโยมญาติธรรมนะครับกำลัง ถวายดอกไม้นะครับตามที่ตัวเอง ผ่านบายสีต่างๆนะครับที่จัดเตรียมมานะครับ เป็นบุญพิเศษเด้อนะครับญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาถวายนะครับโดยมือของตัวเองนะครับ นี่โยมพ่อพัดนะครับเคย มาบรรพชาอุปสมบทที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ สาธุสาธุ โอ้ ส่งต่อมาเป็นสายเลยนะครับนู่นตั้งแต่ไกลๆนู่นนะครับ สาธุสาธุ เป็นบุญพิเศษเด้อนะเห็นบรรยากาศฟ้าฝน
ในโอกาสนี้ก็ขอ
ชลทานแบบนี้นะครับ
อาราธนา ครูบาอาจารย์พระเถราจารย์ได้
ไม่ได้คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ
ประจำอาสนะนะครับ พระเถราจารย์ที่
กันทำสองนาทีเลยมันบ่
จะเจริญพุทธมนต์นะครับสวดด้วยกันนะครับหรือ
บ่ได้บ่ได้ครับ
ร่วมอธิษฐานจิตนะครับนิมนต์ที่อาสนะสงฆ์
นะ สิสิถอยกล้องก็ได้เด้อมันแล้วล่ะพิธีรับดอกไม้นะ
ฝั่งทิศใต้ ซ้ายพระประธานนะครับ